สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้วันพุธที่ 18 สิงหาคมนะคะ เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยกันนะคะ วันนี้ครูยูมากับสระอือค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องของสระอือนะคะ สระอือเป็นสระเสียงยาวนะคะ จะเขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้นค่ะ สระอือนะคะ เวลาเขียนนะคะ จะคล้ายๆกับสระอิเลยค่ะนะคะ แต่ต่างกับสระอิตรงที่มีหางยาวขึ้นไปข้างบน2เส้นนะคะ คำที่ผสมสระอือ ถ้าไม่มีตัวสะกด นะคะ จะมีออ่างตามหลังอยู่เสมอนะคะ วิธีสะกดคำ ก อือ กือ แบบนี้นะคะ อีกครั้งนะคะ ก อือ กือ เรามาฝึกสะกดคำกันนะคะ คำแรกเมื่อกี้เราสะกดไปแล้วนะคะ ไปคำที่สอง คอ อือ คือ ผอ อือ ผือ ดอ อือ ดือ ชอ อือ ชือ หอ อือ หือ ถอ อือ ถือ มอ อือ มือ ตอ อือ ตือ นอ อือ ดือ ปอ อือ ปือ ผอ อือ ผือ สังเกตได้ว่า พยัญชนะจะเป็นตัวหนังสือสีดำนะคะ ส่วนตัวสระจะเป็นตัวหนังสือสีแดงนะคะ เวลาเราสะกดนะคะ เราจะสะกดพยัญชนะก่อนแล้วตามด้วยสระค่ะ มาฝึกอ่าน คำที่ผสมสระอือกันนะคะเด็กๆ ถอ อือ ถือ มอ อือ มือ ดอ อือ ดือ ดือไม้โทดื้อ คำนี้มีวรรณยุกต์ไม้โทค่ะ วรรณยุกต์จะสีต่างไปนะคะ จะเป็นสีเขียวนะคะ ซอ อือ ซือ ซือไม้โท ซื้อค่ะ รอ อือ รือ รือไม้โท รื้อ กรออะกระ บออือบือ กระบือค่ะ กระบือหมายถึงควายนะคะ เราจะเรียกคำสุภาพว่ากระบือค่ะ กรออะกระ สออือสือ คำนี้น่ากลัวหน่อยนะคะ กระสือ กระสือก็คือลักษณะของผีที่มีแต่หัวกับลำไส้นะคะเด็กๆ ต่อไป มอ อือ มือ ถอ อือ ถือ สองคำนี้มีสระอือทั้งสองคำเลย เอามาต่อกันนะคะ เอามือกับถือมาต่อกัน เป็นคำใหม่ คำศัพท์ใหม่อีกคำหนึ่งก็คือคำว่ามือถือ ลอ อือ ลือ อันนี้เป็นลักษณะเหมือนข่าวลืออะไรประมาณนี้นะคะเด็กๆ คำสุดท้ายนะคะ กออิงอกิ่ง กิ่งไม้โทกิ้ง กออือกือ กิ้งกือ อันนี้น่ากลัวหน่อยนะคะ เท้าเยอะเลยนะคะ ทั้งหมดที่ คุณครูพาเด็กๆสะกดคำเนี่ยนะคะ เป็นคำสระอือ ซึ่งเด็กๆจะได้เรียนรู้ในบทที่ 4 นะคะ ในหนังสืออ่านออกเขียนได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดู กันอีกทีในหนังสือนะคะ ขอบคุณค่ะ